คนเต็มเลยอ่ะดูดิโอ้กันเอ้ย <laughs> มีไข่ด้วยนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย มันจะสู้กันหรือเปล่าเฮ้ยกระพริบตาได้ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาฉลองปิดเทอมด้วยการดูไดโนเสาร์ที่โรบินสันสมุทรปราการโน่นข้างล่างนะ
ตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับตรงนี้ทางเข้านะก็ต้อง ชำระเงินนะก่อนเข้านะ ผู้ใหญ่เจ็ดสิบนะครับแล้วก็เด็กสามสิบนะครับผมแล้วก็เด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า เก้าสิบครับเข้าฟรีอ๋อจ่ายตังค์ได้สองที่นะครับนี่ นี่ปั๊มแขนด้วยปั๊มแขนตึ๊บ ตึ๊บนี่ แล้วก็ไดโนเสาร์อ้าวเข้ามาข้างในแล้วนะครับตอนนี้ นี่โอ้ดูเลยเลยจะดูตรงไหนก็ดูเลยครับ อืม เฮ้ยมันขยับ <laughs> ขยับได้ด้วยติว อืมมันส่งเสียงได้ด้วย มีเสียงด้วยนะเนี่ย อืม โอ้โห ครับเดี๋ยวเราจะมาตื่นเต้นนะ
มันจะกินสติลเนี่ย
มันจะกินพ่อเหรอ
ตะเกียวเสียงดัง
น้องสตีลบอกว่าระวังนะมันจะกินโอ้ยมันขยับตัวได้ด้วยดิ เหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ ฮะพริบตาได้ด้วย โอ้โหนี่อีกตัวหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ย คอร์ดโนซอรัส อ่ะ <laughs> อาติว <laughs> โอ้โหนี่ครับคนเต็มเลย นะวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะแต่ว่าเป็นหลังเลิกงานนะครับนี่ วันนี้เด็กก็ปิดเทอมแล้วนะครับผม ตรงนี้เด็กๆขึ้นไปได้นะนี่ ขึ้นไปนั่งบนหลังไดโนเสาร์ได้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลย ตอนนี้เดินตามน้องติวนะครับ ไปเดินดูไดโนเสาร์กัน โอ้โหนี่มีเสียงด้วย น้องสเตลนี่อยากมาหลายวันแล้วครับดูนี่พูดได้ด้วยนะขยับคอได้ด้วยนะ ตอนนี้ขยับตัวได้มีชาวต่างชาติด้วยนะ เฮ้ย <laughs> เออขยับคอได้ด้วยอ่ะ วีโลเซเรปทอปโอ้ ออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ ขยับตัวได้ด้วย โอ้โหนี่ครับตรงนี้เป็นโซนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆยาวๆนะ ดูดิหางหางขยับได้ด้วยอ่ะ ไหนอะติว น้องสตีลตัวนี้ดูอย่างตื่นเต้นครับผม ขยับคอได้ครับ ไหนโลก ไหน เออหางขยับได้ด้วย อ่ะ <laughs>
ไม่ถ่ายตัวอื่น
เหมือนเหมือนเหมือนมีชีวิตเลยเนาะ
ตัวนี้นี่
ไหน โอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยมีหนามด้วยติว อ่าไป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  มีชื่อด้วยนะนี่โอ้มีเสียงด้วย ตัวไหนครับอ่าเดินตามน้องติวไปครับตอนนี้ โอ้โห ตัวใส่เยอะมากเลยอ่ะ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยนะเนี่ยสเตโกซอรัสเหรอ มีไข่ด้วยนะ เอ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไรอ่ะ สตีลตัวนี้เป็นไรสตีล ไทซออะไรไทซอทาท็อปเหรอ
ขยับไม่ได้
ไทโซลาท็อป สตีลเป็นไรเนี่ยหลับอ่ะ
ง่วงนอนบอกเลย
เป็นไรอ่ะ หืม ง่วงนอนเหรอ ไหน
ตัวนี้ไม่เห็นดิ้นได้เลย
ชื่ออะไรเนี่ยอ่านให้ฟังดิ <laughs> เอาคอยาวยืนดูยืนโชว์ตัวเฉยๆนี่ตัวมีตัวคอยาวไว้นะ โอ้นคอยาวสูงไปนู่นเลย โอ้เด็กๆเพียบเลยครับวันนี้ นี่ครับผม เด็กๆเพียบเลย คนเต็มเลยนะ เดี๋ยวนี้น้องสเตลจะบอกไปดูไข่ เห็นไข่แล้ว สตีลออกมาจากไข่ด้วยเห็นป่ะน่ะ ออกมาจากไข่เห็นไหมนั่นน่ะ อืม เขาก็จะมีเสียงด้วยนะนี่มีเสียงออกทางลำโพงนี้ด้วย โอ้ อ่าก็จะมีรั้วกั้นนะเข้าไปในข้างในไม่ได้นะครับผมอ่าโอ้โห โหเนี่ยอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะหางขยับได้ด้วย ดูดิ สติวหางขยับได้ด้วยนะ หางขยับได้ด้วยอ่ะ แต่เข้าไปไม่ได้นะอุ้ยดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาคางชนพื้นเลยอ่ะ เฮ้ยดูตัวนู้นดิมันจะสู้กันหรือเปล่าเฮ้ยกระพริบตาได้ด้วย โอ้โห อุ้ย เฮ้ย
ไปแม่สู้กัน ตรงนี้ทำน่ากลัวเว้ย
โอ้ตัวใหญ่มากๆดูขาก็เบ้อเร่อเลย นี่ขยับได้ทั้งตัวเลยเนี่ย ฮะหางขยับได้อีก โอ้โห ทำไร ทำอะไรครับ จะไปจับหางมันเหรอ ขยับตัวได้นะติว มันจะกระโดดออกมาไหมเนี่ย เฮ้อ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  <laughs> ถอยหลังเลยเหรอ มันมีเสียงนี่เสียงของเสียงลำโพง ขยับปากก็เลยอ้ว ลิ้นขยับได้ด้วยอ่ะ ดูดิขยับตาด้วยติว อะ จะไปใกล้เหรอ ดูครับ คนเพียบเลย คนเต็มเลยอ่ะดูดิโอ้ตอนนี้ไข่ก็เด็กๆก็เข้าไปถ่ายรูปได้นะนี่เข้าไปนอนได้นะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เดินดูครับไดโนเสาร์เยอะมากเลย มีหลากหลายสายพันธุ์หลายตัวเลยนะ เดี๋ยวตามน้องสตีลไปครับ โอ้ เนี่ยมันเหมือนมีชีวิตเลยนะมันขยับคอได้ด้วยนะ อ้าวครับ น้องสตีลจะจะออกมาจากไข่แล้ว น้องสตีลจะออกมาจากไข่แล้วนะอ้าวติว หนึ่ง สองสาม เออ อ๋อติวออกมาแล้วออกมาจากไข่แล้วเหรอ โอ้ยมันขยับได้นะมีเสียงนะตรงนู้นน่ะ ได้เลยได้เลยได้เลย เอาครับเดินดูต่อนะอุ้ยโอ้โหสามตัวพร้อมกันเลยเนี่ย เหมือนจะวิ่งออกมาเลยอะติว เหมือนจะวิ่งออกมาเลยอะ
ตัวนี้ไงที่กินเนื้อ
เนี่ยวิ่งไวมาก
มันกินกัน
ฟันฟันเหมือนมากเลยอ่ะฟันกับตาเหมือนมากเลย หางขยับได้ด้วยอ่ะ ตัวนี้บินได้นะมีปีกด้วย
มันจะบินแล้วเนี่ย
เทอราโนดอน
ไม่เห็นมันร้องเลย
เทอราโนดอนเนี่ย บินได้บินได้ แต่มันคงไม่บินนะตอนนี้มันเป็นหุ่นเฉยๆ เฮ้ยมีไข่อีกแล้วไข่ฟองใหญ่ เนี่ยเฮ้ยไฟติดแล้ว ไข่ฟองใหญ่เบ้อเร่อเลย โหเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะ โอ้ ไอติมจะเข้าเหรอ นี่ครับ เด็กๆขึ้นไปนั่งไดโนเสาร์ได้ด้วยนะเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปครับกับไดโนเสาร์ได้นี่ มันไม่ได้เดินนะเนี่ยสี่ตัวสามตัวนี้ไม่ได้เดินนะสามตัวนี้ ขอเด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับฮะ
มาดิยืนดิ พ่นน้ำออกมา
อะไรลูก ฮะ ตัวนี้พ่นน้ำได้ด้วยเหรอ
เออมันเปียก
นี่ จริงเหรอ
คอยดูมันจะพ่นออกมานะ
เฮ้ยเฮ้ย พ่นน้ำได้จริงๆด้วย <laughs> กระติวมองมาแล้วติว
เดี๋ยวมันมองมาหาแล้ว
กระติวมองมาหาติวแล้ว ดูดูดูมันจะพ่นน้ำได้ด้วยนะตัวเนี้ย ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูชื่อกันอุ้ย <laughs> เด็กๆชอบอ่ะพ่นน้ำได้พริบตาได้ด้วย ตัวนี้ชื่อดิโลโฟซอรัสนะครับดิโลโฟซอรัสพ่นน้ำได้อุ้ย อุ้ยมาดูตัวนี้กันต่อ โอ้ยอาติวโยกมาแล้ว อ๋อเหรอ <laughs> จับได้ไหม อ้า กลัวมันกินพ่อเหรอ อ๋อ มันไม่กินหรอกเว้ยมันไม่มีฟันเลยดูดิ ตัวนี้ไม่มีฟัน เออเนี่ยขึ้นนั่งได้นะเห็นไหมเพื่อนๆเราขึ้นไปนั่งกันได้ข้างบนเนี่ย อ่าอ่าเอาตัวนี้ต้องซื้อบัตรเข้านะครับผมเออ ตรงนี้นะก็มีที่ให้เด็กๆขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะครับ เป็นลานให้ขับไดโนเสาร์ได้ด้วยแล้วก็มีคนคอยดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ตัวไม่ใหญ่มากแต่ขับ <laughs> ขับไหมติว ขับไหมลูก นี่ มาแล้ว โอ้โห มาจอดใกล้ๆเลยอ่ะ งานมีจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมอย่าลืมมาเที่ยวกันนะที่หน้าโรบินสันสมุทรปราการนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้ามีคำถามนะครับพิมพ์ไว้ในคลิปได้เลยนะพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ออกแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยมาโรบินสันสมุทรปราการนะก็เดินทางมาได้นะครับทั้งรถยนต์รถส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนท่านที่สะดวกเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานีแพร่กษาตรงนี้นะครับผมลงได้เลยลงเสร็จแล้วก็เดินข้ามมาที่ฝั่งโรบินสันสมุทรปราการนะครับ จะมีรถไฟฟ้าคอยบริการอยู่